เปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นโฉมเดียวกับตัวคูเป้อ่าก็จะเป็นลายล้อที่มันค่อนข้างคล้ายกันกับพวกก้าน เอ เอ็ม จี ห้าสาม แอบให้ดูประวัติได้ตั้งแต่หมื่นโลแรกจนถึงปัจจุบันและสำคัญคันนี้ที่แอร์มันเย็นอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนบอกเลยว่าตอนมาเนี่ยแอร์ไม่เย็นผมเลย service ให้เรียบร้อยแล้วครับโดยการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์ให้ใหม่จากศูนย์นะครับก็มี warranty ให้ลูกค้าถึงสองปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมกรณ์ 63GARAGE เหมือนเคยนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ แมติก นะครับผมอ่าเป็นไง สำหรับคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวออฟโรดนะหลายคนเห็นกระจังหน้าเป็น diamond grille อย่างนี้เอ๊ะคูเป้หรือเปล่าบอกเลยไม่ใช่เป็นตัวออฟโรดนะครับโดยเดิมครับผมเล่าเท้าความนิดนึงลูกค้าเก่าผมเนี่ยแกเป็นคนแบบว่าไม่ชอบความ coupe อ่ะเพราะว่าเวลานั่งข้างหลังเนี่ยหลังคามันจะตัดลงนิดนึงนึกออกไหมแกเลยรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยครับแกก็เลยเลือกเป็นโฉมออฟโรดแต่ว่าก็กลัวว่ามันจะดูมีอายุเกินไปอะไรเงี้ยเขาเลยเปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นโฉมเดียวกับตัวคูเป้อ่าก็คือเป็น diamond grille อย่างนี้นะครับมาที่ไฟครับคันนี้นะครับตัวรถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับผมก็ไฟหน้าก็ได้เป็น แอล อี ดี Intelligent System กันเรียบร้อยนะครับผมอ่าแล้วก็สำหรับไฟตรงนี้ดียังไงผมก็อย่างที่บอกครับว่ามันจะปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติเนาะเราไม่ต้องกลัวเลยแล้วก็เปิดตั้งค่าออโต้ไว้แล้วขับอย่างเดียวเลยเราไม่ต้องกลัวว่าจะไปแทงตาคนข้างหน้าหรือด้วยความที่รถเราสูงอ่ะนึกออกไหมมันเป็นออฟโรด get ป่ะเราก็เราก็กลัวว่าเวลาติดไฟแดงหรือขับในเมืองเงี้ยมันจะไปทิ่มตารถคันข้างหน้าที่เป็นรถเก๋งหรือเปล่าบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ไม่ทำให้แสบตาคนข้างหน้าแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญเวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยรถก็จะช่วยสาดจัดไฟเพื่อเคลียร์ทางให้ก่อนตามการหักเลี้ยวของพวงมาลัยเรียกได้ว่าไฟหน้าเนี่ยล้ำจริงๆอ่ะ โอเคครับแล้วก็เรามาที่ล้อกันบ้างครับบอกแล้วว่าเจ้าของเดิมเนี่ยคือชอบทุกอย่างในความสปอร์ตอะแต่ว่าไม่ชอบความหลังคา coupe แค่นั้นเองเพราะว่าตัวรถด้านหลังมันรู้สึกอึดอัดอะนะเขาก็เลยเปลี่ยนลายล้อแต่ว่าอันเนี้ยลายล้อเนี่ยมันได้เป็นของนิสนะเป็นเป็นของยี่ห้อนิสนะผมรู้สึกว่าหลายๆวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยที่แบบเล่นรถยุโรปแล้วก็เปลี่ยนล้อกันเนี่ยก็จะเลือกลายยี่ห้อนี้และสำคัญเนี่ยลายยี่ห้อนี้ก็จะเป็นลายล้อที่มันค่อนข้างคล้ายกันกับพวกก้าน เอ เอ็ม จี ห้าสามอ่าหรือพวกตัวสี่สามนึกออกไหมที่ผมเดี๋ยวผมแปะให้ปุ๊บปุ๊บอ่าอะไรประมาณนี้นะออกทีวีได้ปุ๊บเนี่ยแม่แม่ มันก็เลยทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเนาะแล้วก็ดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับแต่ว่ายังคงความเป็นออฟโรดไว้ก็คือว่าภายในเนี่ยกว้างขวางโอโถงสุดๆแน่นอนและยางนะครับเลือกใช้เป็นของยางโยโกฮาม่าปี สิบเก้า เรียบร้อยแล้วครับหลายคนถามผมว่า โฟร์ แมติก เนี่ยคืออะไรหลายคนชอบเข้าใจผิดว่า โฟร์ แมติก กับ โฟร์ wheel drive เนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าผมบอกเลยนะครับว่าไม่เหมือน โฟร์ แมติก เนี่ยมันเป็นช่วงล่างถุงลมอัจฉริยะก็คือแยกอิสระทั้งสี่ล้อนะครับมันจะเป็นเทคโนโลยีที่ในยุคเก่าๆเนี่ยมันจะอยู่ในพวก S-Class อ่าแต่หลังๆเนี่ยเขาเริ่มเอามาเอาความ โฟร์ แมติก เนี่ยมาใช้กับหลายๆรุ่นแล้วยังไงก็แบบปรับระดับอิสระตามคนนั่งเรานั่งเราอยู่เฉยผมหลับตลอดเรานั่งหลับ โอเคครับแล้วมาดูดูอะไรล่ะดูข้างหลังกันบ้างเป็นไงด้วยความที่เขาเป็นออฟโรดอ่ะมันก็เลยแบบไม่ใช่ท้ายตัดอ่าคือความสปอร์ตอาจจะหายไปนิดนึงแต่ผมว่าแทนที่ด้วยกับการเปลี่ยนล้อให้มันเป็น เอ เอ็ม จี อ่าเป็นทรงคล้ายๆ เอ เอ็ม จี หรือว่ากระจังหน้าเป็น diamond grille เนี่ยผมว่าก็ช่วยแทนเยอะเลยนะครับก็เพิ่มความหรูหราสปอร์ตมากๆ <laughs> โอเคครับมาอยู่ที่ข้างหลังครับไฟก็สวยงามนะแล้วก็มีความบ่งบอกว่าฉันเนี่ยคือ GLC สองห้าศูนย์ ดี เหมือนเดิมครับเมื่อไหร่ที่เป็นรหัสดีเซลเราก็รู้แล้วในเรื่องของความเป็นดีเซลเนี่ยมันจุกจิกน้อยแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาก็จะบอกว่าเป็น โฟร์ matic อย่างที่บอกครับว่าเทคโนโลยีตัวนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ในเฉพาะสำหรับรถระดับผู้บริหารอย่าง S-Class เท่านั้นนะครับวันนี้ทางแบรนด์ Mercedes เนี่ยก็ปรับลงมาให้มันมีอยู่ในหลากหลายรุ่นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฝาท้ายข้างหลังเป็นไฟฟ้า เปิดไงอ่ะแป๊บนึงอ่านคู่มือแป๊บ ครับผมไปอ่านคู่มือมาแล้วแค่เปิดอย่างนี้ไงแล้วไม่ต้องกลัวนะว่าจะเอาหัวไปโดนเพราะมันหยุดให้ เป็นไง แต่จริงๆอ่ะไม่ได้เปิดได้แค่นี้นะบอกเลยเปิดได้สูงกว่านี้เดี๋ยวลองไหม นี่เป็นไงครับข้างหลัง ฝาท้ายแบบไฟฟ้านะหลายคนบอกว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะตัวเล็กก็กลัวว่าจะเอื้อมไม่ถึงก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอย่างที่ผมลองให้ดูเมื่อกี้เมื่อไหร่ที่เรากดเปิดขึ้นมาครับเราก็สามารถเลือกระดับได้ว่าเอาสูงแค่ไหนอ่าแล้ววิธีการเลือกระดับก็คือว่าสมมติว่าเริ่มสูงแล้วเรากลัวว่าโอเคปุ๊บเราก็หยุดไว้ระดับนี้เนี่ยเราพอที่จะเก็บของนึกออกไหมไปช้อปปิ้งมาเก๋ๆแกเข้าตลาดแล้วก็หยิบของใส่ท้ายรถตึ๊ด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 เก็บของเสร็จปุ๊บเราก็แค่กดคือเราสามารถเลือกปรับได้ว่าจะให้เขาเปิดสูงที่สุดหรือว่าเปิดแค่พอดีกับความเหมาะสมของตัวเราเนาะอยากปิดก็กดปิดตึ๊ด ใครคุยอะไรกันน่าสนุกคุยด้วยได้ไหมเนี่ยแล้วเราก็อยู่ที่ภายในของเจ้า GLC สองห้าศูนย์ ดี ที่เรียบร้อยครับก็ภายในนะครับก็ตกแต่งนะเป็นหนังดาโกต้าสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ตัดสลับด้วยลายไม้ผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบลายไม้อย่างเงี้ยมากกว่าการที่เขาเป็นแบบ metallic แบบเงาเงาอ่ะเพราะว่าด้วยความที่แบบรถเราใช้งานจริงๆอ่ะเราก็ไม่อยากที่จะระวังอะไรกับมันมากนึกออกไหมบางทีอ่ะแบบแค่รอยเล็บหรือแบบการใช้งานเงี้ยมันจะทำให้เกิดรอยขนแมวเยอะมากเลยคือบางทีบางคนบอกว่าเอ้ยมันดูแบบดูมีอายุไปดูยังไงไปหรือเปล่าอะไรแต่ผมโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยดีกว่ามากๆเลยเพราะเราก็แค่แบบไม่ต้องระวังอะไรมันมากมันยังไงมันมันไม่ทำให้เรา มันไม่เกิดรอยง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฟังก์ชันตรงกลางครับแน่นอนครับก็ทาง Benz เนาะก็จะปรับเกียร์มาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเป็นเกียร์มือหมดแล้วครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะให้เป็นตัว control ในเรื่องของจอตรงกลางกันอ่าก็จะมีเหมือนเดิมนะแม้กระทั่งเขาเป็นออฟโรดเนี่ยแต่โหมดการใช้งานเนี่ยเขาก็ยังให้มาจัดเต็มอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโหมด Sport Sport Plus ที่จะทำให้การขับขี่ของของเราเนี่ยมีความมันขึ้นแล้วก็แบบอ๋อซิ่งเหลือเกินแล้วก็ individual ที่แบบบางคนบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้แรงอยากได้แบบอัตราเร่งสูงๆเลยแต่ว่าผมไม่อยากให้ช่วงล่างเนี่ยมันกระด้างเกินไปแล้วก็สามารถปรับให้เป็นตามความต้องการของเราได้ในโหมด individual นะครับผมแล้วก็ตัวไปแนะนำในโหมด comfort ที่เราจะขับเฉยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็โหมด eco จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันนะครับผมมาก็คือปรับง่ายๆแค่ตรงโหมด dynamic ตรงนี้นะครับแล้วก็แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเป็นเซ็นเซอร์ parking นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นตัว M เฉยๆหลายคนงงว่าเอ๊ะคืออะไร ก็เมื่อไหร่ที่เรากดตรงนี้ครับปุ๊บเท่ากับว่ารถเนี่ยมันจะไม่ทดอัตราให้อัตโนมัติในเรื่องของเกียร์อ่าก็คือว่า manual นี่เองคือหลายคนบอกว่าอยากได้ซิ่งๆอะไรเงี้ยอยากแบบ change เกียร์เล่นเหมือนแบบเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับก็มีโหมดนี้มาให้คือโหมด manual นะครับก็รอบเนี่ยก็จะลากจัดได้ตามที่คุณพี่ต้องการได้นะครับด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น volume อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ control ตัวพวกนี้พวงมาลัยก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปครับเป็นตัวออฟโรดก็ได้ให้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแต่ว่าไม่ได้ให้เป็นก้านตัด เอ เอ็ม จี มานะครับผมก็อ่าครับในส่วนของเลขไมล์เนี่ยตอนนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลแค่นั้นเองนะครับผมรถมือเดียวประวัติศูนย์ครบทุกระยะนะครับก็ลูกค้าคนไหนสนใจเนี่ยผมสามารถแอบให้ดูประวัติได้ตั้งแต่หมื่นโลแรกจนถึงปัจจุบันและที่สำคัญคันนี้แอร์เย็นไหมตากล้อง เย็นเฉียบอย่างกับอยู่ในตู้เย็นที่แอร์มันเย็นอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนบอกเลยว่าตอนแรกๆเนี่ยตอนมาเนี่ยแอร์ไม่เย็นผมเลย service ให้เรียบร้อยแล้วครับโดยการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์ให้ใหม่จากศูนย์นะครับก็มี warranty ให้ลูกค้าถึงสองปีไม่จำกัดระยะทางนะครับแอร์มีปัญหาอีกไม่เย็นอีกก็แค่ขับรถไปที่ศูนย์ Benz แล้วบอกว่าเฮ้ยเพิ่งเปลี่ยนมาเองอะยังไม่ถึงสองปีเลย Benz ก็จะ service และดูแลให้คุณเป็นไงแค่แอร์เย็นก็มีชัยครับเมืองไทยอากาศร้อนครับแล้วก็มาอยู่ที่ข้างหลังของเจ้า GLC สองห้าศูนย์ ดี Off-Road คันนี้กันนะครับผมแหมกับพูดคูเป้ไปก็เป็นไงเหลือเป็นคืบที่เห็นเหลือเป็นคืบไม่ใช่ผมเตี้ยนะก็เตี้ยแหละแต่ว่ามันเหลือจริงๆอะครับมันคือทรงออฟโรดอะมันคือ พี พี วี เลยอะถ้าพูดกันนะครับแล้วก็ด้านหน้านี่เหลือ legroom ค่อนข้างเยอะนะครับโดยรวมเนี่ยข้างหลังเนี่ยโคตรกว้างบอกเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากเก็บของมาซื้อคันนี้ไปอยากเก็บของง่ายๆนะครับคลิกเดียว เป็นไงโอ้นอนได้ถุงยาวเก็บถุงก๊อฟอะไรที่คุณอยากจะเก็บอ่ะมันมันมันสามารถราบเรียบไปได้แล้วก็เอ็มคันเนี่ยไม่ต้องออกแรงมากเพียงแค่แบบกดสวิตช์คล้ายๆแล้วเปิดฝาท้ายรถทั่วไปอะไรเงี้ยกดตึ๊กก็จะมีสวิตช์ซ่อนอยู่ครับเป็นมุมนี้ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็มุมด้านหลังที่เปิดจากฝากระโปรงท้ายด้านหลังนะครับอยากเก็บขึ้นนะครับ pop up ขึ้นก็อ่าออกแรงนิดนึงครับไม่ยากมือเดียวแขนเดียวได้คุณผู้หญิงก็สามารถทำได้นะครับผมไม่ต้องกังวลแล้วก็แอร์ให้มาด้านหลังด้วย นี่คอมแอร์ใหม่เนี่ยมันเย็นจริงๆแถม warranty ทั้งสองปี สุดยอดครับแล้วก็สำหรับเจ้า GLC สองห้าศูนย์ ดี คันนี้นะครับก็ให้เครื่องยนต์นะครับมาเป็นดีเซลสี่สูบนะครับผมแถวเรียงอ่าเป็นไงโอ้มากันให้ถึง สองพันสองร้อย ซีซีแล้วก็แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แรงจริงครับแล้วก็แน่นอนครับผมก็ในเรื่องของตัวรถเนาะว่าทางเต็นท์เนี่ยก็การันตีสีเดิมน็อตเดิมฝาเดิมนะครับการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับอ่าเป็นไงครับลอง close up น็อตใกล้ๆว่าไม่มีรอยแกะผ่าหรือออกไปทำสีใดๆนะครับแต่ว่าจะมีรอยขี้ไคลเยอะนิดนึงพอดีรถเพิ่งเข้าผมรีบเอามาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันก่อนอ่าแต่ไม่ต้องห่วงครับวันรับรถเนี่ยรถจะเงาผมจะขัดขี้ไคลให้ทุกซอกทุกมุมย้ำชื่อเรื่องอีกรอบครับ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี Off-Road คันนี้นะครับตัวรถปี สิบเจ็ดจดทะเบียน สองพันสิบแปด ลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้ rate ดอกเบี้ยปี สองพันสิบแปด เลยครับผมราคาตัวรถอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น บาทนะครับผมลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เกินยอดจัดเลยแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาได้ครับเบอร์เดิมศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า วันนี้ผมกรและ 63GARAGE ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ